สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อฟุตบอล topic กันอีกแล้วครับกับครับแย่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแม้ว่าแมนยูนะครับจะไปสู่เส้นทางในศึกยูโรปาลีกหรือไม่ครับแต่ซีซั่นนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นปีที่ล้มเหลวที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอนแล้วครับหากนับตั้งแต่ดิวิชั่น 1 ครับจนกลายมาเป็นศึกพรีเมียร์ลีกในปี 1992 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับคือชายที่สร้างปีศาจแดงนะครับให้กลายเป็นสุดยอดทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในทุกฤดูกาลนะครับรวมไปถึงรายการอื่นๆอีกด้วยครับโดยแมนยูของเฟอร์กี้ครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึง 13 สมัยเป็นรองแชมป์ 5 ฤดูกาลครับและจบอันดับต่ำสุดก็คืออันดับ 3 อีก 3 ฤดูกาลเท่านั้นครับและนั่นคือผลงานที่แย่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับเซอร์อเล็กในตอนนั้นและหลังจากนะครับเฟอร์กี้วางมือนั้นฤดูกาลถัดมาแมนยูก็จบอันดับ 7 ครับภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างเดวิดมอยที่คุมทีมไม่จบซีซั่นด้วยนะครับผลงานที่ดีที่สุดคือการจบอันดับ 2 ครับในฤดูกาล 2017-2018 และฤดูกาล 2020-2021 นะครับแต่ทั้ง 2 ซีซั่นก็ไม่ได้โอกาสนะครับในการลุ้นแชมป์สักเท่าไหร่ครับเนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 1 ในตอนนั้นเนี่ยคะแนนขาดลอยเหลือเกินครับจนกระทั่งฤดูกาล 2023-2024 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบอันดับ 8 ภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างเอริกเทนฮากซึ่งเป็นผลงานที่ย่ำแย่นะครับแล้วก็จบอันดับต่ำที่สุดครับของสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่ปี 1992 นะครับและซีซั่นนี้ครับมีแนวโน้มสูงที่อาจจะจบอันดับต่ำกว่า 8 นะครับเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันที่พวกเขาครับยังรั้งอันดับ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีกอันดับก่อนนะครับทำการแข่งขันที่กำลังจะเจอกับหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับซึ่งเรียกได้ว่าครับแมนยูของรูเบนอาโมริมในปัจจุบันนั้นก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกแมนยูครับตามอันดับ 8 อันดับ 10 นะครับอย่างฟูลแลมนะครับบอร์นมัธแล้วก็ไบรตันเนี่ยไกลถึง 10 คะแนนครับและตามอันดับ 11-12 อย่างเบรนท์ฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซถึง 5 คะแนนนะครับก็เรียกได้ว่าช่องว่างระหว่างคะแนนนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ในทางทฤษฎีครับยังคงมีความเป็นไปได้นะครับแต่ในทางปฏิบัติครับก็ต้องยอมรับว่าแมนยูเนี่ยยังคงนะครับทำได้สูงสุดเนี่ยคิดว่าน่าจะเพียงแค่อันดับ 13 แล้วนะครับต้องแข่งขันกับเอเวอร์ตันฮอตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็วูฟแฮมตันนะครับรวมถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับในความเป็นไปได้ครับแมนยูเนี่ยยังคงมีโอกาสในการจบอันดับต่ำที่สุดครับก็คืออันดับ 17 นะครับซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายครับที่รอดตกชั้นนะครับจึงทำให้นะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยสามารถฟันธงได้ว่าแมนยูไนเต็ดครับของรูเบนอาโมริมนั้นจะจบนะครับอันดับต่ำสุดตั้งแต่นะครับเล่นศึกพรีเมียร์ลีกมาเลยทีเดียวครับเป็นสถิติสุดย่ำแย่นั่นเองครับแต่หนึ่งอย่างครับที่สามารถยืนยันได้แล้วครับในเรื่องตัวเลขและก็สถิตินั่นก็คือปีศาจแดงครับจะเก็บคะแนนได้น้อยที่สุดครับนับตั้งแต่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมาและต่อให้คว้าชัยในทุกเกมที่เหลือของฤดูกาลนี้ก็ตามครับแมนยูนะครับปัจจุบันมีอยู่ 38 คะแนนนะครับ คะแนนก่อนเกมนะครับก่อนที่จะเจอกับวูฟแฮมตันนะครับและหากคว้าชัยนะครับใน 6 เกมที่เหลือครับก็จะมีเพิ่มเป็น 56 คะแนน ซึ่งเป็นสถิติครับที่น้อยกว่านะครับทุกครั้งครับที่แมนยูเนี่ยเคยทำได้มาก่อนครับโดยสถิติคะแนนน้อยที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกของปีศาจแดงนะครับเกิดขึ้นในฤดูกาล 2021-2022 ครับแมนยูเก็บได้เพียงแค่ 58 คะแนนจบด้วยอันดับ 6 ของตารางในซีซั่นนั้นนะครับแม้ว่าในฤดูกาลที่แล้วครับ 2023-2024 นะครับจะจบอันดับ 8 ก็ตามนะครับแต่ก็ยังคงสามารถเก็บคะแนนได้มากถึง 60 คะแนนเลยทีเดียวครับและหากจะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในซีซั่นนี้ครับแมนยูเนี่ยมีโอกาสนะครับดีที่สุดในการจบอันดับ 13 เท่านั้นครับและเรื่องคะแนนเนี่ยก็ดีว่าน่าจะสร้างสถิติครับที่สามารถเก็บได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นเองครับและทางเดียวเท่านั้นครับที่จะสามารถเยียวยาจิตใจนะครับแล้วก็ความรู้สึกของแฟนบอลของปีศาจแดงได้ก็นั่นก็คือครับโอกาสในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองให้ได้เท่านั้นครับเนื่องจากนะครับโทฟี่ฟุตบอลยุโรปในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรายการสำคัญครับที่นะครับหากคว้าแชมป์มาได้เนี่ยก็จะสามารถพาทีมครับการันตีคว้าตั๋วนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งมีความหมายมากๆอีกด้วยครับแต่ก่อนหน้านั้นครับก่อนที่จะเดินทางไปถึงเส้นทางการคว้าแชมป์นะครับก็มีทีมอย่างแอตเลติกบิลเบาครับในรอบรองชนะเลิศนะครับที่แมนยูเนี่ยอาจจะต้องผ่านไปให้ได้เสียก่อนครับจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปรุ้นครับในรอบชิงชนะเลิศกับท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือว่าโบโดกิมครับที่ซีซั่นนี้ครับที่จะเตะที่นะครับซานมาเมสครับในบ้านของบิลเบาก็ดีว่าสถานการณ์ของแมนยูเนี่ยยังคงมีหวังครับสำหรับนะครับศึกยูโรปาลีกครับเป็นกำลังใจและก็เอาใจช่วยครับสำหรับปีศาจแดงให้ผ่านพ้นนะครับซีซั่นที่เรียกได้ว่าย่ำแย่ที่สุดครับในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม